เจ้าตูบมอมแมม นอนขดตัวใต้รถเข็นหน้าตลาด ใครๆก็เรียกว่าไอ้จุด เพราะมีแต้มดำบนจมูก วันนี้ไอ้จุดมีภารกิจ เมื่อเช้ามันเห็นเด็กผู้หญิงทำตุ๊กตาหมีตก ไอ้จุดรู้ว่าเด็กเสียใจแน่ๆ มันคาบตุ๊กตาไว้ในปาก วิ่งตามกลิ่นเด็กไป เอ๊ะ นั่นมัน เสียงแม่ค้าขายผลไม้ดังขึ้น ไอ้จุดคาบอะไรมาน่ะ ไอ้จุดวิ่งฝ่าฝูงชน ข้ามถนนอย่างระมัดระวัง จนเจอเด็กหญิงนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน หนู หนูทำอะไรตกไว้หรือเปล่า ไอ้จุดวางตุ๊กตาไว้ตรงหน้าเด็ก เด็กหญิงเงยหน้า มองไอ้จุดด้วยความประหลาดใจ แล้วก็ร้อง ตุ๊กตาหมี หนูทำตกไว้ ขอบคุณนะ เด็กกอดตุ๊กตาแน่น พร้อมลูบหัวไอ้จุด ไอ้จุดกระดิกหางอย่างดีใจ ภารกิจสำเร็จ ถึงจะเป็นหมาจรจัด แต่ก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะเนี่ย